ส่วนที่พิจิตรค่ะก็เป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่เหมือนกันค่ะเป็นอุบัติเหตุของม้าเหล็กรถไฟพุ่งชนกับรถกระบะ แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมมีคนสังเวยชีวิตตายถึง5ศพด้วยกันนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพนาทีที่พยายามยื้อชีวิตช่วยคนเคราะห์ร้ายในครั้งนี้หน่อยค่ะลองดูค่ะ
รถไฟขบวนอะไรครับเนี่ย ไอ้201จากไหนไปไหนครับ จาก กรุงเทพไปพิโลก อ๋อปลายทางพิษณุโลก
นี่คือนาทีปฏิบัติการค่ะที่ชาวบ้านและก็กู้ภัยช่วยทำ CPR ปั๊มหัวใจและคุณผู้ชมรู้ไหมคะทั้งคนเจ็บคนตายต้องบอกว่าเกลื่อนทั้งสองฝั่งทางรถไฟ แล้วก็ตามไอ้คูน้ำคูนาข้างทางอะค่ะที่เป็นไร่นาของชาวบ้านคือร่างของคนเจ็บที่มากับรถกระบะคือกระจัดกระจายกันไปหมดเลยนะคะ จุดนี้อยู่ที่บริเวณจุดตัดทางรถไฟปากทางตำบลปากทางเมืองพิจิตรค่ะ ห่างไป50 เมตรข้างรถไฟเจอรถกระบะสีดำสภาพพังยับเยินนะคะเรื่องนี้เกิดขึ้นตอน6 โมงเย็นของวันนี้ที่ผ่านมานี่เอง ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสภ.เมืองพิจิตรเนี่ยได้รุดไปตรวจสอบทราบว่าขบวนรถไฟคันนี้เป็นขบวนรถไฟ201นะคะจากกรุงเทพถึงพิษณุโลกซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาเข้าจอดที่สถานีรถไฟพิจิตรก่อนรับผู้โดยสารจากนั้น6 โมงเย็นเคลื่อนตัวออกจากสถานีรถไฟพิจิตรมุ่งหน้าปลายทางสถานีรถไฟพิษณุโลก แต่ว่าระหว่างทางค่ะพอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างรถไฟมันไม่มีไม้แผงกั้นแล้วไอ้รถกระบะสีดำคู่กรณีคุณผู้ชมเขากำลังจะไปงานศพที่วัดราชช้างขวัญในพื้นที่เมืองพิจิตรขับมาด้วยความเร็วค่ะตัดหน้ารถไฟกระชั้นชิดสุดท้ายพุ่งชนอย่างจังส่วนขบวนรถไฟค่ะมีการเคลื่อนที่ไปต่อไปพักชั่วคราวที่สถานีรถไฟท่าล่อก่อนจะมีการเดินทางไปปลายทางเบื้องต้นเหตุการณ์นี้มีคนสังเวยชีวิตถึง5ศพด้วยกันหนึ่งในนั้นเป็นเด็ก14 ปีและก็บาดเจ็บอีก2รายแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ตรงนี้จุดที่ไม่มีไม้กั้นเขาเรียกว่าทางลักผ่านนะฮะเป็นจุดที่ชุมชนขออนุญาตทำถนนตัดผ่านทางรถไฟเพื่อให้ชาวบ้านนั้นสามารถข้ามไปมาสองฝั่งได้คนที่ไม่เคยไปอาจจะไม่ชินทางแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแบบนี้อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ